ไปดูเรื่องของโครงการตัวอย่างในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะครับจากโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสู่ฟาร์มคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรครบวงจรมุ่งถ่ายทอดองค์ความรู้พัฒนาอาชีพสร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนครับ นายปฏิวัติทองเพชรจันทร์นายอำเภอคลองหอยโข่งพร้อมด้วยนางนันทการแก้วเนียมเกษตรอำเภอและนายมนูนทิพย์บุญปศุสัตว์อำเภอคลองหอยโข่งนำทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาครับลงพื้นที่ชุมชนบ้านเหนือหมู่ที่ 3 ตำบลคลองหอยโข่งเยี่ยมชมฟาร์มคลองหอยโข่งโดยมีพันเอกเสรีโพเงินรองผู้จัดการฟาร์มให้การต้อนรับและนำชมสำหรับฟาร์มคลองหอยโข่งก็คือเดิมคือโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ก่อตั้งขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2548 บนพื้นที่ป่าทุ่งยูงพื้นที่หมู่ 3 หมู่ 4 และหมู่ที่ 5 ตำบลคลองหอยโข่งรวม 798 ไร่เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรครบวงจรส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนปัจจุบันฟาร์มดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือของกองพลพัฒนาที่ 4 มณฑลฐานบกที่ 42 และหน่วยงานกระทรวงเกษตรถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเกษตรปศุสัตว์และประมงแก่ประชาชนมีการเปิดอบรมอาชีพเช่นการเลี้ยงผึ้งโพรงชันโรงการปลูกผักยกแคร่เพื่อสร้างรายได้และความมั่นคงทางอาหาร
พันเอกเสรีโพเงินกล่าวว่าฟาร์มคลองหอยโข่งเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชนพร้อมยึดมั่นดำเนินงานตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวงที่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่าขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดินซึ่งหมายถึงการให้โอกาสผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสได้มีอาชีพมีรายได้แม้โครงการจะขาดทุนแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือกำไรของประชาชนประชาชนมีงานทำไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสังคมมีความสุขอย่างยั่งยืนทั้งนี้ภายในฟาร์มยังมีแปลงสาธิตเกษตรครบวงจรเช่นการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่มะละกอพันธุ์เรดเลดี้และผักกูดการเลี้ยงหอยโข่งและปลาน้ำจืดได้แก่ปลานิลและปลาตะเพียนขาวการส่งเสริมการเลี้ยงแพะแกะและศูนย์อนุรักษ์ควายไทยประชาชนสามารถเข้ารับการฝึกอบรมจากวิทยากรประจำฟาร์มและปราชญ์ชาวบ้านเพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในอาชีพได้จริง
นายปฏิวัติทองเพชรจันทร์ในอำเภอคลองหอยโข่งกล่าวเพิ่มเติมว่าอำเภอคลองหอยโข่งมีประชากรราว 30,000 คน ส่วนใหญ่ทำสวนยางพาราและเกษตรผสมผสาน ฟาร์มคลองหอยโข่งจึงเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้สำคัญที่ช่วยให้ประชาชนมีแนวทางพึ่งพาตนเองได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ท่านทรงมอบแหล่งเรียนรู้แห่งนี้ไว้ให้ประชาชนชาวจังหวัด songkhla